นะครับวันนี้เขากับมีทางด้านท่านสท นะครับสท ตีเป็นในนามของเทศบาลตำบลสองตัวเองแล้วก็ วันนี้คณะผู้บริหารงาน ขาวดำนะครับที่งานขาวดำกัน แล้วก็เวลาไม่กับช่วยก่อนว่าถือกำเนิดเกิดกอมาได้อย่างไรภายใต้โครงการที่บ้านภูมินะครับ ผ่านทางด้านท่านของสจอรรถพลคำมีสว่างเปิดก็จะได้อูฝังนะแล้วก็นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ เป็นงานจากคุณประกาศสิทธิ์จิตมณีนะครับพอคุณประกาศสิทธิ์จิตมณี เรามอบถุงยังชีพเพื่อกับปอสนีบุญแปลงนะครับก็โดยมีท่านสสสิริวัฒน์ประที่มาที่ไปและความเป็นมาเป็นไปต่อผู้เข้าร่วมพิธี ด้านหน้าครับขอเรียนเชิญครับ
ว่าตอนเนี้ยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตอนนั้นก็สมัยของท่านนายกมนิตพัฒนาพันธ์นะครับ เปิ่นก็ได้ดำเนินการขอ นะครับรวมกับท่านอดีตประธานสภาเก่าซึ่งได้เสียชีวิตไปทั้งคู่ละนะครับ ก็ได้ดำเนินการมาก็ได้พมก็ช่วยมานะครับ แต่ปรากฏว่าส่วนหนึ่งลุงเสน่ห์ก็สมทบพร้อมกับครอบครัว และ เมื่อเขาสร้างไปเนี่ยก็ปรากฏว่างบมันก็หมดก็เลยหารือกันก็ได้อู้กับท่านสจชนาทิพย์สุภัสสิริ นะครับเปิ่นก ฮับอาสา สร้าง งบประมาณทั้งหมดจนแล้วเสร็จนะครับ ผมขอให้ทุกท่านได้ตบมือท่านสจชนาทิพย์สุภัสสิริสักหน่อยนะครับ <laughs> นะครับ นะครับ ก็ดำเนินการ
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กับผมนายประกาศิษย์จิตมณีผู้พิจารณา การช่วยเหลือนายเสน่ห์บุญแปลงนะครับ บ้านรองหมู่ที่หกตำบลบ้านหนุนหลังดังกล่าวนี้นะครับ ซึ่งลุงเสน่ห์บุญแปลงนะครับ มีอาชีพค้าขายผลไม้ อยู่เพิงริมทางบริเวณห้วยป้อมนะครับ หน้าร้านกำนันทูล
ป้าน้องประกาศิษย์เนาะเขาก็ยังว่าโหประกาศิษย์นี่ก็สุดยอดดูแลช่วยเหลือพี่น้องเจ้าบ้าน คนเฮาน่ะเจ้าใครเป็นนักการเมืองมันต้องมีอะไรอย่างสตังค์นัก มีใจให้เจ้าบ้าน มีแหงให้เจ้าบ้าน มีความคิดให้เจ้าบ้านก็ดูแลกันได้เนาะก็ต้องฝากหมู่เฮาไงเจ้าพี่น้องเมืองสองเจ้า เฮาต้องเอาตัวแทนเฮาตีช่วยเหลือเฮาได้นะฝากไว้จิมก็ฝากตลอดเวลาเนี่ยอย่างใดให้บ้านเมืองเฮาดีขึ้นเนาะเจ้าทำมาอย่างดีแล้วก็ทำมาหลายหลัง บ่ใจมีแต่หลังนี่นะลุงเนเดี๋ยวอ่าสจก็เปิ่นเปิ่นจะต้องไปแล้ววันนี้เนี่ยสจก็กับประสบความสำเร็จ ได้เป็นสมาชิกสภาจังหวัด ซึ่งในอนาคตก็คงต้องได้ทำงานกับพี่น้องเจ้าบ้านต่อไปแหมนะเจ้าก็ ขอบคุณสจขอบคุณประกาศสิทธิ์ตีจะต้องดูแลพี่น้องเจ้าบ้านในเกณฑ์นี้ต่อไปแหมนะเจ้าคนเฮาบ่ต้องท้อถอย ขอบคุณท่านณัฐพงศ์ซึ่งเปิ่นเป็นประธาน กรรมการของ การเคหะซึ่งในอนาคตเขาก็ได้ทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะเจ้ากะขอฝากแต่กะขอขอบคุณหมู่เขาทุกคนรักษาบ้านไว้นะลุงนะ แล้วก็ดูแลอย่างดีอย่างน้อยอ่ะลุงอ่ะทำบุญมาดีได้ได้ได้มีบ้านอยู่แล้วก็ได้ บ่อลุบ่อพังหลังคาดีหมดทุกอย่างเพราะว่าสอทอซันมาเอาใจใส่ให้อย่างดีละนะเจ้ากะขอให้ลุงอยู่บ้านนี่อย่างมีความสุขนะเจ้าแล้วขอห้องพี่น้องเจ้าบ้านได้ช่วยกันเอาใจใส่คนตุกคนยากตัวกันฮือพัฒนาทุกคนฮืออยู่ในสังคมฮือได้อย่างดีเจ้าขอบคุณเจ้า
ลำดับครับขอเรียนเชิญครับ นาถุงยังชีพ สทประชาชักดงพองนะครับอันนี้ในฐานะที่แทนท่านสจบรรหนุนตัว นะครับคุณอริรักษ์เขตบรรพตอันนี้หมายถึงว่าน้ำคิดน้ำใจที่มีไมตรีเนาะนะครับ เดี๋ยวท่านสสท่านมีเวลายังเหลืออยู่นะครับท่านก็คงจะ เยี่ยมชมบ้านจากน้ำคิดน้ำใจที่มีไมตรีเนี่ยครับคนไทยเฮาบ่ทิ้งคน บางคน ได้สิ่งที่หวังแล้วก็ลืมนะครับถ้าปาก็มีขั้นตอน แต่ฟุตบอลนี่สนามกีฬาง่าย นะครับ เป็นของท่านเลยเป็นของสมาคมเลยนะท่านท่านบอกว่าท่านจะ บอกไปเปิดฟ้าใส่แขนละเป็นแต่ครับเป็นเรื่องที่เคารพ นะเปิดฟ้าใส่ได้เลยเข้าหาได้ตลอดเวลา